น้ำด้านซ้ายด้านขวาเตรียมไว้ ลุกประเคนแล้วขยับไปนะ ที่กรวดน้ำซ้ายขวาเตรียมไว้
ตีอะ
พี่บอกว่าอยากจะ ย่ามันอยู่ไหน ฮะ ไปสิไปหาย่า
ไม่เอาอ่ะ
ที่กรวดน้ำที่กรวดน้ำเตรียมไว้จ้ะ
อย่า
ไม่เอา ยะโจ
ไปสิ
ไม่เอา
ไปดิ หาย่า ไหนย่า
รู้แล้ว
ไปสิไปขึ้นสิ
ยะถา ปาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังเตอัตถะระธาสุขิตาวิรุฬหะพุทธัสสะเน อโรคาสุขิตาโหตาสุขะ ภาวะตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา
ขอให้ไม่เจ็บไม่ปวดขอให้ถูกหวย
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ
ขอให้ น้อง
สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภ
ขอให้น้องในท้องพี่แอนสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เป็นโรคอะไร
วันตุเตสาธุรับน้ำมนต์
ไม่เจ็บไม่ปวด สาธุ พี่แอนไปแล้ว
ก้มศีรษะรับน้ำพุทธมนต์ เป็นสิริมงคลของทุกท่านทุกคนอธิษฐานตั้งใจรับน้ำมนต์นะพระอาจารย์ตักตวงให้แล้วจ้ะ เมื่อรับน้ำพระพุทธมนต์นั้นเรียบร้อยกราบลาพระอาจารย์
หันหน้ามา
ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญนะ
ยัง
รับน้ำไปอุทิศลงด้านล่าง
ไอ้พูดเยอะเพิ่ม
เอาน้ำไปดีเทด้านล่างนะน้ำไปดีเทด้านล่าง เข้ามาลูกสาวมาลูกก้มลงสาธุลูกสาธุก่อน ก้มลงเอาละ ไม่เจ็บใกล้ๆนะลูกนะเรียนดีเรียนเด่นเอาคุณแม่ก้มลงเถอะ ตรงนั้นเอาละเอาละ ได้เอาน้ำไปดีเทด้านล่างน้ำไปดีเทอุทิศ น้ำไปดีเทน้ำมนต์ลูกน้ำมนต์ไม่เป็นไร ชุดต่อไปขยับตามลูก คุณพี่จ๋าเข้ามาใกล้ๆนั่งได้เลย
สาม หนึ่งสอง
เนี่ยที่จ๋านั่งธรรมดา
สาม
ให้อยู่ที่หลัง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวกล่าวคำถวายแล้วก็จะให้อยู่ที่หลัง
โอเค
แต่จะถวายความรู้ไว้ก่อนนะครับขึ้นมาคุณน้องขึ้นมาด้านหลังขึ้นมาให้อยู่ที่ส่วนไหนอยู่ที่หลังนะ
วันพฤหัสเหรอลูกท่อง พระสัม พระสัมสามวิสเก ท่องไม่เป็นไรไม่ท่องไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็
เจ้าหน้าที่ไป เจ้าหน้าที่ลงไปดูดิ เจ้าหน้าที่ลงไปดูดิ นะร้านค้าร้านค้าร้านขายแต่เขาจะมี นะมีจุด เดี๋ยวก็เลยเป็นจุดสถานที่ต่างๆที่ได้จัดเตรียมไว้บริการ นะให้ได้ค้าขายตามจุดต่างๆที่ได้จับจองเอาไว้ทีนี้ก็จะมีในส่วนที่นะเป็นแม่ค้าก็จะเป็นแม่ค้าเร่ ก็จะเข้ามาขาย อันนี้ต้องขออภัยด้วย
ตอนตรงที่ไม่มีไฟสิครับ
นะว่าโบสถ์ไม่ได้มีนโยบาย นะให้มาขายเร่จะเป็นการรบกวนท่านผู้มีเกียรติที่ได้มาทำบุญนะสร้างบุญกุศล
อืม
ถ้าจะขายของเนี่ยขายของก็ติดต่อที่เจ้าหน้าที่ด้านบนและเดี๋ยวเราจัดสถานที่ให้ นะถ้าเกิดท่านไปตั้งไปวางขายไปเดินเร่เนี่ยมันผิดนโยบายของวัดต้องขออภัยด้วย
พี่ผู้ของกี่จบอ่ะ
นะต้องขออภัยด้วย
ของหนู19จบ
นะบางทีมันเต็มมันไม่ได้ยังไงก็ต้องขออภัยแต่ถ้ามีเนี่ยเราจัดให้
ฮะ
เราจัดให้ทุกร้านค้าแหละ
นี่อยากเอาเป็นปี
แต่บางท่านไม่ทราบบางท่านไม่เข้าใจ
อันนั้นอีกอะครับ
นะจะเป็นรถเร่ขายของรถเข็นบางทีนะจะเป็นแผงลอตเตอรี่มาเดินปั่นจักรยานอะไรแบบนั้นนะขออภัยนะให้หยุดนะให้หยุดแต่ถ้ามีที่เดี๋ยวเราจัดสถานที่ให้ แต่อันนี้นะถ้าเป็นการรบกวนเนี่ยไปรบกวนบางทีท่านมาทำบุญเนี่ยเราก็จะไปเดินขายของนะไปรบกวนก็ขออภัยด้วยขอให้หยุดนะแต่จะเรียนเชิญแสดงว่าครั้งที่แล้วขอให้หยุดนะครับ
อยากทำ อันนั้นอีกเหรอ
อะไรลูก
ที่พนมมือจะ
พ่อจ๋า
นี่ไงนี่ไง
กล่าวถวาย
นี่ไงแบบนี้
ทางไหนด้านหลังต้องการถ้าพร้อมขึ้นมาคุณพี่จ๋าถ้าพร้อมเชิญจากมีที่ว่าง
ของหนูเกิดอะไร
นี่ไง มะแม่นั่น
จากมีที่ว่างขึ้นมา
มะแม่อยู่
นี่
จากเก้าอี้
ไหน
ไงมะแม่นู่น
มานั่งได้เก้าอี้มานั่งได้จากคุณแม่
เนี่ย
มะแม่ ปีมะแม่
ใช่หยิบมาอย่างนั้น
เก้าอี้มานั่งได้หยิบมาได้เลยจ้ะ
หอมไหม
นั่งสบายสบาย
เอาไปทำอะไรตรงเนี้ย
ก็ได้นั่งสบาย
ไม่รู้
รู้ไหม
สบายขัดสมาธิได้จ้ะ
นู่นเอาไปรอนู่น
เอาที่เราที่ทำแล้วกันนะที่ในการในพร้อมกับทุกขับไปเดี๋ยวจะที่พวกเราได้ ที่ทำสมาธิได้เลยนะ เอาละ มือนะกล่าวถวายพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ้าวเสร็จแล้วเหรอลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ เอามาวางเสร็จแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ่ายไม่ทันเลย
อิมานิ
ไลฟ์เพจ
มะยังภันเต
โน่นไปวงใหญ่เลยไป
สังฆทานานิ
เป้าหมาย
สะปะริวารานิ
ไป เดินดีๆระวังล้ม
ภิกขุสังฆัสสะ
รองเท้าหนูอ่ะ
รองเท้าอยู่ไหนอ่ะ
โอโนชยามะ
หนูถอด
สาธุโนภันเต
ไว้ตรงนู้นนี่
ภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหาตัง ทีฆรตังหิตายะ สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายสังฆทานกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ต่อครับผมต่อที่ TikTok ครับ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อ้าว ไหนลุงกับป้าไปไหนอ่ะ หืม ลุงกับป้าหายแล้ว
ที่ด้านบนยกประเคนทีละชุด
ถอดเลยตรงนี้ก็ได้นี่
ยกประเคนทีละชุดนะที่กรวดน้ำไว้
ถอดเลยนี่ตรงนี้ก็ได้
นะยังไงประชาสัมพันธ์ฝากถึงไปยังคณะกรรมการนะคณะกรรมการด้านล่างช่วยดูหน่อย บางทีเขาเข้ามารู้ไม่รู้ ฝากนะบางที ถ้ายังไม่ นะเรียนให้ทราบกับทุกท่านนะจ๊ะ
ได้ละน้ำ
ต่างๆถ้าสิ่งที่ว่างมาติดต่อพื้นที่ว่างนะมาติดต่อได้เจ้าหน้าที่แต่ถ้าไม่ว่างก็คือไม่ว่างนะตรงๆแต่ถ้าว่างก็จัดเตรียมให้ดังนั้นนะกระเป๋าไว้
ครับ มา
ไม่ให้เดินเร่หายเด็ดขาดนะประชาสัมพันธ์ให้ทราบก่อน ดูแล้วไม่เรียบร้อยนะจ๊ะรบกวนนะที่มาเอาโทรศัพท์ก่อนกระเป๋าด้วยนะมาถวายไปแล้วมันเสียใจนะขอให้ด้วย
พูดของคน
ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะยโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิเมตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ อายุโกภวะ อาภิวาทนาเสริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังเตอัตถารตาสุขิตาโหตุทาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทัสสะสัพเพยาติภิ ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
สาธุ ก้มศีรษะรับน้ำมนต์ ก้มศีรษะตั้งใจรับน้ำพุทธมนต์ที่พระอาจารย์ตักตวงให้เป็นสิริมงคลกับทุก คนก็ไม่ใช้ได้เมื่อรับน้ำพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อยกราบลาพระอาจารย์ สาธุสาธุท่านมีความสุขความเจริญนะ แล้วนำน้ำไป ดินเทอุทิศ น้ำที่เรากรวดน้ำแล้วไปฝากพระแม่ธรณีไว้ที่ด้านล่างเอาน้ำไปดินเทอุทิศ สาธุความขึ้นมาไปต่อไปเชิญจ้ะ แล้วเอาไปเรากรวดน้ำของหลวงปู่เรา สูตรน้ำมนต์หยดเดียวพระอาจารย์ไม่ได้เอามือบังตาตัวเองไว้หน่อยให้น้ำเข้าตาแต่อธิษฐานให้ดีนะตั้งใจ เมื่อรับน้ำพระพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อยกราบลาพระอาจารย์ โอ้จะขอทุกท่านมีความสุขความเจริญนะ นั่งสบายๆนั่งให้สบายสำหรับขับมาได้จะเบียด นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิสะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายสังฆทานกับของบริวาร
ภูมิน สลัดอย่างนี้นะ
ทั้งหลายเหล่านี้
สลัดอย่างนี้
เพื่อประโยชน์
ทูบสลัด
เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สลัดอีก สลัดแรงๆ
ตลอดกาล นานเทอญสาธุ ยกประเคนยกประเคนจ้ะ ยกประเคนครับ แต่เมื่อยกประเคนแล้วขยับตัวออกมาถอยหลังออกมาก่อนจ้าจะได้เตรียมที่กรวดน้ำ ขยับตัวถอยหลังมา เตรียมที่กรวดน้ำไว้จ้ะ ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะเตรียมที่กรวดน้ำด้านหน้าได้เลย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลังเตอัตถารธาสุขิตาเวรุณาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาพุทธสหสัพเพหิยติเขภวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต สาธุรับทั้งหมดจ้ะ แต่ก้มศีรษะ
สวัสดีครับ
น้ำพระพุทธมนต์ที่พระราชทานปักธงให้นะอธิษฐานตั้งใจ
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับ ขอบคุณครับดอกกุหลาบครับ
รับน้ำมนต์เรียบร้อยนำน้ำไปเทที่ด้านล่างกราบลาพระอาจารย์ สาธุจากขอทุกท่านมีความสุขความเจริญนะนำน้ำไปเทอุทิศโคนต้นไม้ด้านล่างเอาน้ำไปเทด้านล่างเคาะศีรษะไปก้มลง
ไปไหนต่อ พระใหญ่
เคาะศีรษะไปก้มลงใกล้ๆ เข้ามา แนวหมวกออกให้หมวกออกก่อน ให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะให้โชคดีมีชัยทุกท่านทุกคนร่ำรวย ร่ำรวยทุกท่านทุกคนเมตตาให้แล้ว นำน้ำไปเทที่ด้านล่างที่ยังไม่ได้กราบหลวงพ่อเหลือ ยังไม่ได้ปิดทองไหว้พระ แต่เคาะไหมล่ะเคาะเข้าไปดิมองซ้ายมองขวาเข้าไป เสียโอกาสได้เข้าไป ดอกไม้ธูปเทียนบูชานะหยิบมาได้เลยบูชาตามศรัทธาของท่าน แต่ปัจจัยก็แต่ตู้ด้านหน้าที่เห็นอยู่นั้นนะขึ้นมา
ท่านผู้ชมให้ดอกกุหลาบมา3 ดอก
รู้จักเขาเหรอบ๊ายบายเขาเถอะ
ไหว้เป็นนักมวยเลยนะ บวชเณรดีไหมเนี่ย รู้จักบวชเณรซะนี่ มาขยับมานั่งใกล้ๆขยับมานั่งใกล้ๆ ที่ทำที่พร้อมแล้วมาพร้อมขึ้นมาได้กราบถวาย เอาละพนมมือกล่าวถวายพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตีเหมือนไม่ได้ใครได้ยินเสียงอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปไหนต่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ
ไปเอารองเท้ามา ไปเร็ว ครูเมียนไปเอารองเท้าก่อนมา มิกเดินเบาๆนะอย่าวิ่งนะมาทางนี้มาทางนี้ลูก
มะยังภันเต สังฆทานานิ สปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
เดินขึ้นมานี่ไง
โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิสปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายสังฆทาน
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าแล้วเดินมาทางนี้
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
แบตจะหมดแล้ว
สา
ต้นไม้แสน
ธุ ท่านนายกประเคนท่านนายกก่อน วางน้ำมนต์นะสาธุเอาละแล้วถอยหลังออกมา ยกประเคนแล้วถอยหลังมาเตรียมที่กรวดน้ำไว้ ชุดต่อไปเข้ามายกประเคน แต่นั่งรอคุณแม่นั่งก่อนนะคุณแม่นั่งก่อน ยกมาดู
ปวดเข่า
เตรียมที่กรวดน้ำนั่งใกล้ๆที่กรวดน้ำนั่งใกล้ๆ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ
มันมีของเล่นที่ ซื้อให้หมดเลย
มีเงินที่ไหนล่ะพ่อไม่ได้มีเงินนะ
ยะถา
มีเงินสิ
เอาเงินที่ไหน
วาริวะหาปูรา
โอ๊ต
ไม่ได้
ปาริปุเรนติสาคลัง
ไม่ได้ไม่ได้ โอ๊ย
เอ
ไม่ได้ไม่ได้อยากได้
วัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังเตอัทารธาสุขิตาเวรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสหสัพเพยติภิ ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
สาธุรับน้ำมนต์ครับ
ใคร
ตั้งใจรับน้ำพระพุทธมนต์ให้เป็นสิริมงคลของเราทุกท่าน
ภูมินหนูใส่รองเท้าแล้วหนูเดินมาฝั่งนี้ลูก
สาธุแต่ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะนำน้ำไปเทที่โคนต้นไม้ด้านล่าง
ฝั่งนี้
ตามไปตัวเองแต่ก็ยกหลวงพ่อที่สาธุก่อนลูกสาธุ
เดินไปตรงนี้
เอาน้ำไปรีเทตามพระแม่ธรณีน้ำรีเทด้านล่าง เอาน้ำที่เราส่งน้ำไปรีเทด้านล่าง เชิญครับในชุดต่อไปนะชุดนี้มาจาก
ไม่ได้มีเงินสดมา เขามี
พ่อพัดช่วยออกหน่อยสิช่วยนวดอ่ะ
<laughs> เขาใหญ่พอไปนวดไม่ไปหรอกพ่อไม่ไปหรอก
20 บาทก็ไปนวด
เอาหนูขึ้นไปสินะข้างบนอ่ะ
อืม
ไปให้พ่อหนูไปนวดรอนี่เอ้า
เอาพ่อจ๋าไปนวด
โอ้อัน
20 บาท
ไม่จริง
หยอด
เอาไปนวดแล้วใครจะอัดคลิปหนูจะอัดคลิปให้พ่อเหรอ
หนูก็ถืออัดคลิปไม่อะหนู
หนูไปเลยหนูไปเลย อ่ะ เอาไปเลยถ่าย
ขึ้น
ถ่าย
แค่นี้
อ๋อ งั้นพ่อหยุดไลฟ์เลย งั้นพ่อหยุดไลฟ์นะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่านดู
นะโมตัสสะ